วันพระในวันเข้าพรรษา วันพระในวันเข้าพรรษา วันพระวันอุโบสถ เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนใช้เป็นโอกาสในการทำความดี ทำบุญตักบาตร ฟังธรรม รักษาศีล และเจริญภาวนา ในช่วงเข้าพรรษา ซึ่งเป็นระยะเวลาสามเดือนที่พระสงฆ์อยู่จำพรรษาในวัด ตามพระวินัย วันพระจึงมีความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะถือเป็นช่วงแห่งการเพิ่มพูนบุญกุศล และฝึกฝนจิตใจให้มั่นคงยิ่งขึ้น ความสำคัญของวันพระในช่วงเข้าพรรษา หนึ่ง โอกาสในการรักษาศีล พุทธศาสนิกชน มักสมาทานศีลห้า หรือศีลแปดในวันพระช่วงเข้าพรรษา เพื่อเป็นการฝึกตนให้ห่างไกลจากอกุศลกรรม สอง การทำบุญถวายสังฆทาน การตักบาตร ฟังเทศน์ และถวายภัตตาหาร เพลเป็นการสืบทอดพระศาสนา ช่วยให้พระสงฆ์มีกำลังใจในการปฏิบัติธรรม สาม เจริญภาวนา และฟังธรรม วันพระเป็นวันที่เหมาะแก่การนั่งสมาธิ สวดมนต์ และฟังพระธรรมเทศนา เพื่อให้จิตใจสงบ ลดความฟุ้งซ่าน สี่ ช่วงเวลาแห่งการละอบายมุข การตั้งใจงดเหล้า งดอบายมุขตลอดพรรษา เป็นโอกาสในการปรับพฤติกรรมให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง การปฏิบัติตัวของชาวพุทธ ตื่นเช้า ทำบุญตักบาตร ไปวัด ฟังธรรมรักษาศีล ใช้เวลาว่างภาวนา อ่านหนังสือธรรมะ งดเว้นสิ่งยั่วยุใจ เช่น ความโกรธ ความประมาท สาระสำคัญ วันพระในวันเข้าพรรษา ไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่เป็นโอกาสให้เราทบทวนชีวิต และพัฒนาจิตใจอย่างต่อเนื่องตลอดสามเดือน เพื่อให้ใจสงบมีสติ และสร้างความดีเป็นประจำ